สวัสดีครับยินดีต้อนรับเตอร์ตัวเล็ก
สวัสดีครับ Pertlab ครับ วันนี้อยู่กับเกม Path of Exile แล้วก็คอนเทนต์วันนี้นะฮะ สิ่งที่ผมอยากจะมาบอกพวกคุณก็คือการหาเงินหลังจากที่ผมสอนพวกคุณหาเงินด้วยการฟาร์มหอกต่างๆนานาไปแล้วเนาะที่ผมไม่ได้ฟาร์มหอกต่อเลยนะครับ จะเห็นว่าคลังก็ว่างๆ อันนี้ก็ต่อจากของเดิมนะ จะเห็นว่าโล่หรือเข็มขัดก็ยังอยู่ประมาณเท่าๆเดิมกับที่ผมเคยไลฟ์หรือว่าหอกหน้าเนี่ยถ้าเกิดคุณดูแล้วจำกันได้ก็คือชิ้นเดิมๆที่ผมวางตำแหน่งเดิมเลยเพราะมันขายไม่ออกผมก็ยังไว้อยู่ที่เดิมแต่ที่เหลือที่มันหายไปก็คือขายออกหมดละไม่ได้ไปปรับลดราคาอะไรนะสำหรับหน้านี้ หน้านี้ก็ยังอยู่ใกล้ๆเดิมคือผมไม่ได้ฟาร์มหอกเพิ่มแต่ที่ผมอยากจะมาบอกก็คือ ดี วาย ผมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญด้วยเอ่อเดี๋ยวเอาแป๊บนึงนะอ่ะลองแชร์ทาง display จะให้เห็นหน้า calculator ทีนี้ผมจะคำนวณเงินให้คุณดูตอนที่ผมเลิกฟาร์มหอกผมมีเงินประมาณหกร้อย ดี วาย สินทรัพย์ทรัพย์สินทั้งหมดก็คือของในเอาว่าตรงเนี้ยทั้งหมดประมาณหกร้อย ดี วาย แล้วผมก็มีไปซื้อตัวซื้อของทำไททันไปประมาณหนึ่งร้อย ดี วาย แล้วนะครับหกร้อยกว่ากว่า ดี วาย แล้วกันเป็นเงินเริ่มต้นที่ผมใช้เนาะแล้วก็เอากำไรบางส่วนเอามาซื้อของทำไททันไปก็บอกว่าต้องบอกว่าราคาแต่ละชิ้นก็ไม่ถูกเลยไอ้หมวกเนี้ยก็เกือบเกือบก็สิบ ดี วาย อยู่ แปด ดี วาย เลยประมาณนี้ตอนที่ซื้อมานะถุงมือก็แปด เจ็ด ดี วาย ประมาณนี้เนาะสร้อยนี่ไม่ต้องสืบครับร้อยกว่าแต่สร้อยนี่ผมซื้อไว้แล้วนะไม่เกี่ยวสร้อยนี้ไม่เกี่ยวนะสร้อยผมซื้อไว้นานละเอ่ออาวุธต่างๆก็แบบประมาณแพงสุดสี่สิบ ดี วาย ผมจำได้ซื้อหลายอันสี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ สิบมีทุกราคาเลยสิบ สิบ ดี วาย ซื้อมาสองอันด้วยมั้งคือคือซื้อเยอะมากนะครับไม่รวมโล่นะครับโล่นี้ซื้อก่อนเอ่อเนี่ยจะเห็นว่าผมมีอาวุธเพียบเลยนะครับคือผมซื้อมา test ทำบิวก็คือจะบอกว่าเงินมันหายไปเรื่อยๆด้วยเนาะแต่ว่าสิ่งที่ผมจะมาบอกก็คือว่าผมเทรดเอาว่าไปเรื่อยแล้ววันก่อนผมเพิ่งเห็นว่าเฮ้ยเงินผมมันไม่ได้น้อยลงว่ะอันนี้ผมบวกจากซ้ายบนนี่เนาะที่ผมขายออกโซคอไอโซคอตัวเนี้ยโซคอ critical damage เนี่ยมันผมขายหนึ่งต่อสองเดี๋ยวผมจะมาผมจะมาอธิบายให้ฟังตรงนี้ทีหนึ่งนะครับแต่เราจะตีมูลค่าเป็นเงินให้ดูก่อนว่าตอนนี้ผมมีเท่าไหร่นะครับอันนี้หกสิบ ดี วาย เนาะอันนี้ขายได้อันละสี่ขายได้ออกแน่นอนอยู่ที่ระยะเวลาเร็วช้านะครับก็บวกสี่สิบนะครับแล้วก็บวกกับอันนี้นะครับถ้าเกิดผมยกเลิกแล้วขายใหม่ก็ขายได้แค่สี่ ดี วาย ต่อชิ้นก็เหลือสี่สิบครับไม่ใช่หกสิบนะก็จะบวกอีกสี่สิบนะครับฝั่งนี้รอรอขายออกไม่ได้แล้วอันนี้ต้องยกเลิกมีแค่สามสิบแปดมีแค่สามสิบแปดโอ้แป๊บนึงนะอันนี้ราคามันเพิ่งเปลี่ยนอันนี้ผมขาดทุนละอันนี้ผมขาดทุนละอันนี้คือผม test อยู่ว่าผมจะมาแนะนำดีไหมพอดีอ่าราคามันเปลี่ยนให้เห็นเลยนะว่าทำไม่ได้นะครับราคาราคาน้อยราคาถูกลงอันนี้ผมขาดทุนอ่าเดี๋ยวผมตีตัวเลขให้เลยดีกว่าเนาะแปดสิบแปด สองสี่สี่เนาะข้างล่างนี่สองสี่สองร้อยสี่สิบสี่ชิ้นครับแปดสิบแปดนะครับแล้วก็หารห้า มันขายถ้าขายตอนเนี้ยคือขายห้าอันต่อหนึ่ง ดี วาย จะได้หกสิบหก ดี วาย นะครับ บวกอีกสามสิบแปด ตีว่าหกสิบหกนะครับ หกสิบหกบวกสามสิบแปด แล้วก็บวกหกสิบตรงนี้นะ แล้วก็บวกสี่สิบบวก สี่สิบนะครับ ผมบวกถูกไหม ผมผมกลัวผมกลัวเครื่องคิดเลขมันมันกดกดเบิ้ล เมื่อกี้ผมเบิ้ลปะ สองสี่สี่บวกแปดแปดหารห้านะครับ ได้หกสิบหกนะ ทีนี้หกสิบหกเอาไป ทำไมข้างหลังมันต้องโชว์ด้วยเนี่ยหกสิบหก บวกสามแปดที่ขายออกไปแล้ว ยังไม่ได้ดึง ดี วาย ออกมานะครับ บวกด้วย หกสิบบวกสี่สิบบวกสี่สิบนะครับสองร้อยสี่สิบสี่ อันนี้ผมตีว่าขายได้อันละสี่ก่อนก็ได้นะ ก็บวกไปอีกแปดสิบ คือจริงๆผมว่าน่าเดี๋ยวน่าจะขายออกอันละห้านะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงก็ผมตีว่าแปดสิบ สามร้อยนะครับ บวกด้วยสองร้อยสิบหกนะครับ บวกด้วย เอ่อเจ็ดสิบสองอันนี้ผมตั้งซื้อไว้แต่ยังไม่ match เนาะเจ็ดสิบสอง ดี วาย นะครับ บวกด้วยร้อยยี่สิบตรงนี้นะครับ บวกด้วยอันนี้ ตีว่าสิบ ดี วาย พอ คืออันนี้ผม test ไว้นานแล้วมันไม่ออกคงไม่ออกแล้ว อาจจะต้องขายหนึ่ง ดี วาย นี่ผมตั้งขายสอง ดี วาย ผมมีทั้งหมดเจ็ดร้อยสี่สิบสอง ดี วาย โดยเงินที่ผมเริ่มต้นอยู่ที่หกร้อย ดี วาย แล้วก็ผมมีซื้อของไปประมาณร้อย ดี วาย เออ คือคือของที่ซื้อก็คือซื้อ อ๋อไม่ได้ไม่ได้ซื้อในไลฟ์ ไลฟ์อาทิตย์ที่แล้วที่เกี่ยวกับ poe ที่ผมไลฟ์มันจะมีไลฟ์หนึ่งที่เปิดมาผมซื้อของแล้วเขาแถมอาวุธมานั้นอันนั้นคือซื้อของสี่สิบ ดี วาย แล้วช่วงนั้นน่ะคือผมซื้อไป อืม นั่นแหละ รวมๆคือประมาณร้อย ดี วาย นะครับ จากเงินหกร้อยเนี่ย ผมขึ้นมาเป็นเจ็ดสี่สองถ้ารวมกับของที่ซื้อมาด้วยหรือว่าหัก ไม่หักไอ้เงินที่ผมซื้อของไปอ่ะก็คือแปดร้อยสี่สิบกว่า โดยที่ ผมแทบไม่ได้ขยับ Atlas เลย นะครับ คือแทบไม่มีของใหม่เลย Atlas ผมเนี่ยอยู่ตำแหน่งเดิมๆมาสักพักหนึ่งแล้ว คือไปเล่น Expedition ไปเล่นอะไร คือ เอางี้นะ ระยะทางที่ผมเดินทางเนี่ยแบบประมาณ ประมาณประมาณประมาณจาก Atlas ไม่ใช่ Atlas เนี่ย ไม่ไม่ใช่ Citadel นี้พูดผิดไม่ใช่ Atlas น่าจะจาก เออคงประมาณประมาณนี้แหละ ประมาณ Citadel ตรงเนี้ย แต่เริ่มแต่เริ่มจุดจากตรงเนี้ย ตอนอาทิตย์ที่แล้วที่ผมเริ่มนะ เนี่ย Atlas ผมวิ่งมาแค่นี้เอง น้อยมากวิ่งมาอีกหนึ่ง Citadel แล้วก็วิ่งมาจอดแค่นี้คือเล่นวันละไม่กี่ map เอง นะครับ ที่เหลือคือเงินที่มาจาก Alva ล้วนๆ เออแล้วก็ของขายนี่ผมไม่ได้ทำของเพิ่ม เดี๋ยวผมเปิดคลังให้ดูว่า ผมจะมีเก็บของไว้เตรียมทำครับ พวกเนี้ยเอามาย่อยเอามาผสมเอามาอะไรเนี่ย ผมไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลย คือของขายก็แทบจะเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลย พวกนี้ก็มีอยู่ประมาณเนี้ยอยู่แล้วเนาะ ในลงในไลฟ์ตอนผมเปิดผ่านๆไปก็น่าจะมีให้เห็นว่ามันก็แทบไม่กระดิกเลยนะครับ คือกระดิกน้อยมากนะ แต่เจ็ดร้อยกว่า ดี วาย เมื่อกี้มันมีที่ผมขายหอกไปอีกเล็กน้อยเนาะ แต่น้อยมากจริงๆ คือถ้าเกิดคุณดูในไลฟ์คุณจะรู้เลยว่าหอกที่เหลืออยู่ที่ผมยังขายไม่ออกเนี่ย มันแค่ เออสิบ C อะไรเงี้ยสาม ดี วาย อันหนึ่งสอง ดี วาย อันหนึ่งมีแค่นี้มั้งอ๋อมีสิบ ดี วาย อันหนึ่งมั้งที่แพง เออ ที่เหลือไม่มีละ มีแค่นั้น มีแค่นั้น และที่สำคัญคือวิธีที่ผมทำทำยังไงมากกว่า ผมรู้หลายๆคนมาดูอาจจะอยากรู้ว่าทำยังไงนะครับ ก็อันนี้ผม test มาหลายอย่าง หลายอย่างนะครับ อย่างแรกที่ผมลอง test เลยคือโซคอ คือผมอยู่กับโซคอมาตั้งแต่ต้นลีกเลยสำหรับลีกนี้เนาะ ผมเทรดโซคอมาตลอดนะครับ ตั้งแต่ราคามันอันละหนึ่ง ดี วาย หรืออันละแบบ ศูนย์จุดแปด ดี วาย อะไรเงี้ย เออ จนวันเนี้ยมันขึ้นไป หนึ่งจุดหนึ่ง อันได้ หนึ่งจุดสาม ดี วาย หรือว่า หนึ่งจุดห้า ดี วาย ไม่ยากนะครับ คือ คือถ้าวันนี้คุณตั้งขาย หนึ่งจุดห้า ดี วาย แทบจะออกทันทีนะครับ ที่น่าสนใจคือคุณสามารถซื้อในอันละประมาณ สี่ ดี วาย ได้ สาม ชิ้น แต่คุณเอามาขายเนี่ย สอง ชิ้นได้ สาม ดี วาย คือคุณจะเห็นอะไรไหม ใช้ สี่ ดี วาย ได้ สาม ชิ้น แปลว่า แปลว่าถ้าเกิดคุณใช้ แปด ดี วาย ซื้อ หก ชิ้นน่ะ คุณจะได้ เก้า ดี วาย แบบทันทีนะ คือกดซื้ออันเนี้ย แล้วมาโยนฝั่งเนี้ย แล้วมาโยนฝั่งเนี้ย แป๊บเดียวอ่ะ มันแป๊บเดียวมาก เพราะว่าราคาคุณรอ คุณรอคิวไม่เยอะหรอก รอแบบ คำว่าแป๊บเดียวของผมคือ สองชั่วโมง สี่ชั่วโมงประมาณนี้เนาะ การสำหรับการเทรดเอาว่าวิธีนี้นะ มันแป๊บ แป๊บเดียวคือประมาณสี่ชั่ว ไม่เกินแปดชั่วโมงแล้วกัน คำว่าแป๊บเดียวคือหนึ่งรอบที่คุณ เอ เอฟ เค ไปนอนหรือว่าไปทำงานแล้วกันนะครับ ก็แต่ถ้าเกิดคำว่านานหน่อยก็อาจจะเป็นวัน วันหนึ่งสองวัน นานมากอาทิตย์หนึ่ง เออ ทีนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายต่อนะครับ วิธีที่ผมทำคือผมมารับซื้อพวกเนี้ย ผมมานั่งดูแล้วว่า อ๋อ ถ้าผมเอา ดี วาย ซื้อนะ มันสามต่อสอง แต่ราคารับซื้ออยู่ตอนเนี้ย มีคนรับซื้อที่ หนึ่งจุดสามสาม เนี่ย หรือ สี่ ดี วาย ต่อสามอันเนี่ย อยู่ที่ สองร้อย อัน ผมจะตั้งประมาณ เนี่ย หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง หรือ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ถ้ามันไม่แมทช์ อย่างเงี้ยผมตั้งตอน ผมตั้งมาแล้วประมาณ หก ชั่วโมง มันไม่แมทช์ ผมอาจจะมาปรับคืนนี้ว่า เอ๊ะ หรือผมจะตั้งรับประมาณสัก หนึ่งจุดสาม เนี่ย หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสองห้า
กลับมาแล้วจ้า
นะครับ เพื่อที่ว่าจะเอาไปขายที่ สอง ฟังไม่ผิดครับ เอาไปขายที่ สอง คือผมมองว่า กำไรจาก หนึ่งจุดสาม ไปสอง มันเยอะมาก มันเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมเทียบให้ดู อ่ะ ผมเทียบตัวเลขแบบนี้ให้ดูจะน่าจะง่ายกว่า ก็คือ หนึ่งร้อย ดี วาย ได้ เจ็ดสิบห้า Soul Core แล้วถ้าผมเอา เจ็ดสิบห้า Soul Core ไปขายชิ้นละสอง ผมจะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดี วาย หมายความว่าผมลงทุนวันนี้ หนึ่งร้อย ดี วาย ถ้าผมขายออกหมดจะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดี วาย คุณอาจจะไม่เชื่อว่ามันขายออก คือบางคนฟังถึงตรงเนี้ย เฮ้ย มันขายไม่ออกหรอก จะบ้าเหรอ ใครจะไปซื้อราคาหนึ่ง ราคา สอง ดี วาย ต่อชิ้นจากราคาตลาดแค่ หนึ่งจุดสาม มันขายออก ขายออกจริง คือคุณดู คุณดูเอาว่าผมตอนนี้ก็ได้เนี่ย ขายออก สอง ดี วาย ต่อหนึ่งชิ้น หนึ่งร้อยแปด ชิ้น หกสิบ ชิ้น สามสิบ ชิ้น ทั้งหมดนี้รวมกันประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ชิ้น หรือเกือบเกือบสองร้อย ชิ้น ผมขายออก แต่ว่าขายออกในระยะเวลาประมาณอาทิตย์ ห้าวัน ห้าวัน วันนี้วันเสาร์ วัน วันที่ผมอัดคลิปนี้คือวันเสาร์ วันที่ผมโพสต์ขายก้อนเนี่ยคือวันจันทร์ อาทิตย์กลางคืนหรือวันจันทร์เย็นๆสักอย่าง ประมาณเนี้ย ก็ประมาณ ห้าหก วัน ประมาณ ห้าหก วันผมขายออกโดยที่ผมได้กำไรประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอะไร เดี๋ยวคุณจะไม่เห็นตัวเลข ผมจะให้คุณเห็นตัวเลขแบบชัดๆนะครับ อันนี้ผมกำไรอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบหก ตี ตี ตีว่า สี่ร้อย ได้ไหม ถ้าตีว่า สี่ร้อย นะครับ อันเนี้ยคือผมขายไป อ่ะ ประมาณว่าจาก สองร้อยหกสิบหก ดี วาย ที่ผมลงทุนไป ประมาณ สองร้อยหกสิบหก ดี วาย ที่ผมลงทุนไป ประมาณนะ น่าจะเยอะกว่านี้ น่าจะน้อยกว่านี้ดิ ต้นทุนที่ใช้อะ คูณ หนึ่งจุดห้า เนี่ย กำไรที่ผมได้จริงๆ มันคือ หนึ่งร้อยสามสิบ ดี วาย ในหนึ่ง ใน ห้าหก วัน ซึ่งมันตกวันละเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสามสิบ อ่ะ ตีว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ หารหก ก็ได้ ยี่สิบสาม วันหรือ หนึ่งร้อยสามสิบ หารหก ยี่สิบ ดี วาย ต่อวัน อันนี้ ยี่สิบ ดี วาย ต่อวัน โดยที่ผมไม่ต้องฟาร์ม ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องเข้าเกมด้วยซ้ำ เข้าวันละครั้งพอ ผมเข้าวันละครั้งจริงๆนะ เข้ามาเช็คราคา เข้ามาปรับบิวเล็กน้อย เข้ามาซื้อของ อยู่แค่เนี้ย แล้วก็ลง map หนึ่ง สอง map ดูว่าบิวผมมันโอเคไหม เออ ผมอยู่แบบเนี้ยมาหนึ่งอาทิตย์ มันไม่ใช่ ไม่ใช่ผมจะเลิกเล่นนะ ผมยังเล่นต่อ แต่ผมจะ test ว่าไอ้ระบบเนี้ยมันหาเงินได้ระดับไหน แล้วผมจะมาแชร์ให้คุณฟัง อันนี้คือ Soul Core คุณอาจจะรับที่อันละ หนึ่งจุดสอง หรือคุณจะรับที่ หนึ่งจุดห้า เลยก็ได้นะครับ แล้วแต่ แต่ในช่วงที่ตลาดเริ่มซบเซาหรือคนเล่นเริ่มน้อย ช่วงเนี้ยคนเล่นเริ่มน้อย ผมรู้สึกได้จากของที่มันออกช้าลงเนี่ย ผมมองว่ามันเราควรรับที่มันถูกหน่อย อย่าไปรับที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ เตือนไว้ เผื่อวันดีคืนดีผีมันผลักลงไปที่หนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่ง ก็ ก็ ก็อาจจะเจ็บนะครับ แต่สำหรับผมกำไรมาแล้วก็คงไม่ ไม่ ไม่เจ็บมากนะฮะ แล้วก็หลังจากลงคลิปไปบอกเลยว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีคนไทยมากวาดซื้อ แล้วก็เอาไปตั้งขายสอง เอาไปตั้งขายสอง ขายสอง ดี วาย เนี่ยจากเจ็ดร้อยคิวอาจจะเป็นพันคิว พันสองร้อยคิว ก็อาจจะนานขึ้น อาจจะไม่ใช่ ห้าหก วัน อาจจะไปไปถึงสิบวัน ไม่ถึงหรอกมั้งเจ็ดวันแปดวันอะไรเงี้ย เออก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าคนฟังคลิปเราไปทำต่อมันก็แปลว่ามีคนขายเยอะขึ้นไง แต่คนซื้ออาจจะน้อยลงหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ รับความเสี่ยงกันเอาเอง ผมแค่มาแชร์ให้ฟังว่าผมทำแบบนี้แล้วมันได้แบบนี้ แล้วมันก็ขายได้จริงแบบนี้นะครับ ไอ้ที่ขาดทุนผมก็โชว์ให้เห็นเลยว่าเนี่ยขาดทุน อันนี้ก็ขาดทุนนะครับ Omen Central Annulment ตัวเนี้ยคือผมซื้อไว้ตั้งแต่ก่อน ปรับ patch อะไรสักอย่างหนึ่งที่แม่งปรับมาแล้วราคาร่วง ก่อนหน้านี้ก็มี Rabbit ไอ้ Rabbit Talisman ก็ก็ก็จุ้งเหมือนกันซื้อมาหก ดี วาย ตอนนี้เหลือสาม ดี วาย ป่ะ เออ แต่ว่าผมก็จะไม่แนะนำให้คุณทำไง แต่ว่าไอ้โซคอเนี่ยมันอยู่มานานแล้วไง มันอยู่มานานแล้วมันยังไม่ไม่ร่วง มันก็พิสูจน์ตัวเองได้ระดับหนึ่งแล้วว่าว่ามันอยู่ได้ เนี่ยโอ้โหเลยหนึ่งจุดสี่ ราคาอย่างซีด เพื่อนผมมีรับมาตอนสาม ดี วาย กับสอง ดี วาย มั้ง ยัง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 ทะลุไปหนึ่งจุดกว่าอีกเหรอเนี่ย สุดยอดนะครับ เอ่ออันที่น่าเทรดตอนนี้นะครับ Fracturing Orb อันเนี้ยถ้าเกิดคุณรับ มาที่ rate ตามที่เขาลงไว้เนี่ยสิบเอ็ดต่อสองใช่ไหมคุณก็อาจจะไปขายสิบต่อสอง สิบต่อสองนั่นหมายความว่าคุณจะได้กำไรหนึ่ง Fracturing Orb ใช่ปะงั้นคุณก็อาจจะรับสัก ห้าสิบห้าอันไหม ใช้สิบ ดี วาย ซื้อมาห้าสิบห้าอัน แต่ว่าคุณก็ไปขาย กำไรน้อยไปเนาะ มันต้องร้อยสิบแต่มันจะเป็นต่อยี่สิบปะเออ อันเนี้ยคุณจะได้กำไรหนึ่ง ดี วาย ถ้าเกิดคุณซื้อที่ราคานี้นะ แล้วคุณเอาไปขาย เอาไปขาย rate นี้ เอาไปขาย rate นี้ หนึ่งร้อยต่อยี่สิบ นะครับ คุณก็จะได้สมมติว่านี่ผมซื้อร้อยสิบใช่ไหม ก็ไปขายยี่สิบเอ็ด เอ๊ะยี่สิบสองวะ เอ๊ะ เอ้ย เมา ยี่สิบเอ็ด ทำไมราคามันไม่ลงตัววะ ยี่สิบ ร้อยสิบ อ๋อ ต้องขายห้าถ้วนนี่หว่ายี่สิบสอง เออเมื่อกี้หมื่นขออภัย อันนี้ก็โอเคนะ ได้สิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าลงทุนลงทุนยี่สิบ ดี วาย ได้ร้อยสิบ Fracturing Orb ใช่ปะคุณก็มาขายร้อยสิบ Fracturing Orb ยี่สิบสอง ดี วาย เออ เดี๋ยวมันก็มีคนซื้อราคาเต็มก็คือซื้อห้า ดี วาย ได้ เอ้ย ซื้อหนึ่ง ดี วาย ได้ห้าอัน คือมัน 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 make sense ที่จะมีคนกด ประมาณนี้ อันนี้คือหลักการ อ่า เดี๋ยวตัวอย่าง ตัวอย่างอื่นนะครับ นอกจาก Fracturing Orb ที่ผมกดอยู่ตอนนี้ นอกจาก Soul Core ที่ผมกดอยู่ เดี๋ยวผมกดยกเลิกก่อนแล้วกันนะ เพราะว่านี้มันขายไม่ออกแล้ว เดี๋ยวผมไปขายราคาอื่น อ่า ก็อันนี้ก็เอาออกไปเลยเนาะ อันเนี้ยหนึ่งต่อสี่ก็คือราคาดอยไปแล้วก็ก็ต้องก็ต้องเอาออกครับ ทีนี้ Fracturing Orb วันนี้ผมมีเท่าไหร่ ก็เช็ค ผมมีสามร้อยสี่สิบเก้าเนาะ ผมว่าตั้งสักสามร้อยอัน สามร้อยสี่สิบ อันก็ได้ แล้วก็ เอา สามร้อยสี่สิบ หารห้านะครับ ได้ หกสิบแปด ดี วาย เนี่ย ต่อห้า ผมก็ตั้งขายเลย นะครับ ถ้าเกิดก้อนนี้ขายออก ได้มา หกสิบแปด ดี วาย ผมก็จะมาหมุนกับ Fracturing Orb ต่อว่า เอ้ย หกสิบแปด ดี วาย ผมจะซื้อกี่อัน เออ เนี่ย อาจจะได้ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ อัน สามร้อยเจ็ดสิบสี่ อัน ก็ต้องเดี๋ยวก่อนนะ สามร้อยเจ็ดสิบ หารห้า ได้ เจ็ดสิบสี่ ดี วาย ลงทุน หกสิบแปด ดี วาย เออ ก็คือซื้อ สามร้อยเจ็ด สามร้อยเจ็ดสิบสี่ อันนี่แหละ เศษสี่เก็บ เก็บเข้าคลังไปไม่ต้องสนใจ เดี๋ยวค่อยเอามารวมขายทีเดียว เข้า เข้าใจใช่ไหม เศษที่เหลือเก็บเข้าคลังแล้วเดี๋ยวค่อยมารวมขายทีเดียว คุณก็อาจจะเอา หกสิบแปด ดี วาย มาซื้อใช่ไหม แล้วก็ตั้ง สามร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ เจ็ดสิบสี่ ดี วาย ตามเครื่องคิดเลขที่คุณกดได้ สามร้อยเจ็ดสิบ หารห้า สามร้อยเจ็ดสิบ อัน หารจำนวนที่เราอยากขายก็คือ ห้า อันต่อหนึ่ง ดี วาย หารห้าปุ๊บได้ เจ็ดสิบสี่ ดี วาย ก็มาตั้งขายใหม่ ก็รอดูว่ามันจะขายขายออกในกี่วัน นะครับ อันนี้คือวิธีของ Fracturing Orb วิธีของ Soul Core อ่ะ ผมเอา ผมเอาเงินใน Soul Core ออกก่อน โอ้โห ร่ำรวยเว้ย อ่ะ วิธีของ Soul Core นะครับ เดี๋ยวขอคิดแป๊บหนึ่งนะว่าจะขายจะรับซื้อที่เท่าไหร่ดี เอ่อ อ่ะ เอาตัวอย่างนี้ก่อนแล้วกัน สี่อัน ห้า ดี วาย มันเรท หนึ่งจุดสองห้า ไม่ต้องสนใจว่ามันไม่ใช่ราคาที่ถูกที่สุดนะครับ คือราคา หนึ่งจุดสามสาม จะมีใครขายหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ต้องสนใจ หนึ่งจุดสามหนึ่ง หนึ่งจุดสามศูนย์ เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็มีคนซื้อในราคาของนั้นๆนะนะ แต่ว่า มันไม่ใช่ทุกคนที่จะมีสินค้ามากพอที่จะขายในเรทนั้นได้ ถ้าเกิดคุณจะขายในเรทหนึ่งจุดสามอ่ะ ให้คุณคิดนะว่า หนึ่งจุดสาม คุณจะขายได้ต่อเมื่ออะไร ต่อเมื่อที่คุณมี สิบ สิบสาม อันปะ อะไรวะ เดี๋ยวนะ ฝั่งนี้ <laughs> ผิดฝั่ง เนี่ย เรท หนึ่งจุดสาม คุณต้องมี สิบ อันมาขาย สิบสาม เอา สิบสาม ดี วาย เท่านั้น นะครับ ไม่งั้นมันขายไม่ได้ เออ คือเรท เรทมันไม่ ไม่ได้ลงตัวขนาดนั้นเนาะ ทีนี้เราก็เลยมาที่ สี่ต่อห้า ละกันเนาะ เพราะว่าราคาขาย สี่ อันได้ สี่ อันได้ หก ดี วาย ซื้อที่ สี่ อันได้ ห้า ดี วาย น่าจะแมทในวันพรุ่งนี้ นะครับ อันนี้ผมเดานะ จากประสบการณ์ผม ผมว่าน่าจะแมทในวันพรุ่งนี้ อาจจะอาจจะเดาผิดก็ได้นะ เพราะว่าอันนี้ผมก็ตั้งรับไว้ก็ผิดเหมือนกัน นะครับ ทีนี้เราก็มาตั้งรับ สี่ต่อห้า ก่อน สิ่งที่ต้องทำคือจะซื้อกี่ ดี วาย เอ่อ เมื่อกี้ผมมีกี่ ดี วาย วะ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ดี วาย ครับ ถ้าผมซื้อสัก สองร้อย ดี วาย สองร้อย ดี วาย หารห้า สี่สิบ คูณ สี่สิบ อ๋อ สี่สิบ คูณ สี่ หกร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบ สองร้อย เนี่ย ก็จะเป็นเรท หนึ่งต่อ หนึ่งจุดสองห้า เหมือนเดิม rate เดิม เห็นไหม rate เดิม ผมก็ตั้งรับซื้อไป โดยที่ผมคาดหวังไว้ ร้อยหกสิบ เนี่ย ถ้าเกิดผมขาย หนึ่งจุดห้า ใช่ไหม ผมจะได้ สี่สิบ ดี วาย ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าถ้าเกิดผมขาย สอง ดี วาย รอนานหน่อย ก็อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ ก็กำไรเยอะหน่อย อันนี้ก็อยู่ที่คุณตัดสินใจละ เพราะว่าพอคุณลงทุนคุณจะมีทุนก้อนหนึ่งก็คือโก โกแสนกว่า อันเนี้ยยังเป็นทุนที่ต้องต้องใช้อยู่ดี แต่ว่าคุณสามารถที่จะจ่าย ตอนนี้ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะ ราคา map Castaway อะ map เงินอะ คุณไปหาใน ที เอฟ ที มันจะมีบอก rate อยู่ว่า เอ้ย ตอนนี้ Castaway รับกันเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวผมกดรับก่อน แป๊บ อ่ะ อันนี้รับแบบนี้นะ อ่ะ อันนี้คือ Discord ที เอฟ ที นะครับ อันนี้ผมไปหามาว่าตอนนี้ Castaway อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ก็คือ หกสิบ C ต่อ หนึ่ง สล็อต สำหรับ ห้า รอบ อันนี้คือ ห้า รอบนะครับ ตกรอบละ สิบสอง Chaos สิบสอง Chaos ทีนี้เราก็อาจจะต้องมาเช็คว่า สิบสอง Chaos มันเท่าไหร่ ตอนนี้มันตก หนึ่ง ดี วาย ได้ สิบเก้าจุดสองห้า หรือว่าประมาณ ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบ ก็ตามนั้นครับ ราคาประมาณ เอ่อ หกสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะ ศูนย์จุดหก ดี วาย ป่ะ ต่อรอบ เออ ซึ่งรอบหนึ่งคุณได้ประมาณ สอง ล้าน คุณจะเอา หก ล้าน คุณก็จ่ายไป ดี วาย ครึ่ง ก็ผมว่ามันก็ไม่ได้ลำบากมาก เพราะว่าเราจ่ายไป ดี วาย ครึ่งกับการที่เราทำกำไรได้แบบเบิ่มๆมาก โดยที่จ่ายแค่แสนกว่าโกอ่ะ มัน มันเทียบไม่ติด เออ ใช้ว่าเทียบไม่ติดเลยนะครับ ดี วาย ที่เหลือผมมาทำอะไร ผมคงมารับอันนี้ต่อ มารับโซคอเพิ่ม แต่รับอีก rate อึง คืออันนี้อยู่ที่ชั้นเชิงที่คุณจะใช้ละ คุณจะใช้รับเท่าไหร่ยังไง อันนี้อยู่ที่วิธีที่คุณจะหาแล้วนะ แบบแล้วแต่คุณเลย อ่ะ ตัวอย่างแค่นี้พอนะครับ ผมรับอีกอันนึงก็คือรับ rate หนึ่งจุดสามห้า เนาะ แล้วเดี๋ยวจะมาขาย rate หนึ่งจุดห้า กำไรประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย เออ หรือว่าจะตั้งขาย สอง ดี วาย ไม่รู้สิ เพราะว่า สอง ดี วาย ผมขายออกหมดแล้ว ผมอาจจะไปตั้งขาย สอง ดี วาย ใหม่นะครับ อย่างอื่นที่น่าสนใจนอกจากกุญแจหรือว่า Fracturing Orb ก็จะมีพวก Omen Omen ราคาค่อนข้างจะขึ้นตลอดเวลาในลีกที่แล้ว ในลีกนี้ดูมันไม่ค่อยขึ้น แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวมันก็ต้องขึ้น สุดท้ายแล้ว Omen มันคนใช้เยอะเว้ย ในความ ในความรู้สึกผมนะ คือกว่าคุณจะ craft ของได้หนึ่งชิ้นคุณใช้ Omen เยอะ แล้ว Omen มัน มัน มันออกบ่อยนะ ออกบ่อยขึ้น แต่ว่ามัน มันจะบ่อยมากพอสำหรับคนใช้หรือเปล่า เออ เพราะว่าเท่าที่ผมลงลงมาเราลงกันเองอ่ะ เรา เรา เราไม่ได้เจอ Omen แบบสุรุ่ยสุร่ายหรือเจอบ่อยอะไรขนาดนั้น เข้าใจผมใช่ไหม ผมก็เลยคิดว่า Omen เป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งที่อาจจะซื้อแล้วปลอดภัยระดับหนึ่ง หรือว่าแบบพอจะลงทุนแล้วแบบหวังว่ามันจะขึ้นได้ ราคาก็อาจจะไปถึงห้าหรือหก เจ็ด สักวันหนึ่งแล้วอาจจะร่วงกลับมาใหม่ อาจจะร่วงมาที่หก ดี วาย คุณก็ต้องเล่นรอบเอา ถ้ามันวิ่งขึ้นไปแล้วคุณก็ปล่อย ไปหาตัวอื่น คุณอย่าไปไล่ราคานะ คุณไล่ราคาแล้วเจ็บ เจ็บมาเรื่องคุณนะ ผมไม่เกี่ยว โอเคปะ เพราะผมก็เจ็บ เวลาที่แบบผมเทรดอย่างเงี้ย ผมเทรด Omen ตัวเนี้ย Omen of Withering เนี่ย ผม ผม ผมเทรดตั้งแต่ลีกหนึ่งแล้วนะ เออ ผมก็เทรดมาอย่างเงี้ย สี่ รับสี่ขายห้า รับห้าขายหก วันใดวันหนึ่งไม่วิ่งไปสิบ วิ่งไปสิบทำไง ลงมาแปด ซื้อเลย ซื้อแปดอีกวันเหลือหก ตัวใครตัวมันนะเว้ยเขาเข้าใจผมนะ เออ ผมแค่มาแนะนำในสิ่งที่ผมรู้นะครับ ไม่ได้บอกว่ามันจะเป็นแบบนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะอ่า Orb of Chance เนี่ย ราคามันก็มี gap ให้คุณเล่นนะ คุณอาจจะเล่นได้นะ รับสามสี่ขายสามเจ็ดพวกนี้มัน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 เทรดได้หมด แต่ว่าถ้าเทรดเทรดยุบยับเทรดเยอะๆ คุณอาจเสียโกเยอะ เป็นข้อควรระวังนะครับเอ่อกุญแจ กุญแจพวกเนี้ยคุณรับไปขายราคาสอง ดี วาย ได้นะครับ ผมอาจจะมาเทรดกุญแจต่อ อันนี้ผมรอเหมือน patch มันอัพไปแล้วหรือเปล่า ไม่มั่นใจ เออเพราะมันมี patch ที่มันบอกว่ามันจะทำให้ Citadel มันออกกุญแจง่ายขึ้นหรือว่าอะไรเนี่ย แต่ยังผมยังไม่เห็น patch อัปเดต คือผมอยากรอ patch อัปเดตตัวเรื่อง Citadel ก่อนแล้วค่อยมาเล่นกุญแจ เพราะว่า กลัวว่า patch อัปเดตแล้วจะเหมือน Rabbit คือ Rabbit มันจะร่วง แต่ว่าโดยตัวกุญแจแล้วปกติมันเทรดได้นะ เออ ซึ่ง patch patch นี้ก็น่าจะเทรดได้ประมาณนี้แหละไปเรื่อยๆ ประมาณหนึ่งต่อสอง หนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งจุดห้า หนึ่งต่อสอง ดี วาย หรือว่าจะขึ้นไปถึงหนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสี่ ดี วาย อันนี้แล้วแต่ โดยโดยมากแล้วลีกนี้กุญแจดอกขวาแพงกว่า ไม่รู้ทำไม ลีกก่อนลีกก่อนดอกขวาดอกแรปลิ้นพันลีกก่อนดอกกลาง ลีกนี้ดอกขวาแพงนะฮะ ดอกซ้าย ดอกซ้ายถูกถูกทุกลีก แต่ตอนต้นลีกก็แพงกว่าดอกกลางนะตอนนี้ราคาพอๆกันเลยฮะ เออ คือกุญแจก็เป็นหนึ่งอย่างที่เทรดได้ สิ่งที่ไม่ควรเทรดจะเป็นพวกกุญแจบอส กุญแจบอส patch นี้คือไม่ไม่ไม่แนะนำอย่างแรงเลยไม่ไหวนะครับ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ส่วนตัวอันหนึ่งที่ผมมองว่าคนน่าจะเทรดแต่กลับไม่เทรดก็จะมีพวก attack speed skill speed ตัวเนี้ย หาซื้อยากนะ แล้วแต่พอมีก็ขายไม่ออกนะครับ หรือว่าคุณอาจจะไปดูพวก Omen อื่นๆ ก็ได้นะครับ ในนี้มี Omen เยอะแยะเลยให้คุณเลือกเลือกเลือกที่จะเทรดมันนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเทรดตามที่ผมมี อันนี้เดี๋ยวผมก็ยกเลิกทิ้งแล้ว เพราะว่าราคามันไม่ได้แล้วเออผมผมยกเลิกแล้วขายใหม่เลยก็ได้ อันละสี่พอ คือคือถ้าดอยก็ต้องยอม cut นะครับ มันทำอะไรไม่ได้ หรือว่าจริงๆแล้ว Omen คุณจะรอก็ได้นะ เพราะสุดท้ายแล้วผมมองว่า Omen ก็ยังราคาขึ้นเรื่อยๆ แต่เดี๋ยวผมจะเอาเงินไปหมุนอย่างอื่นก่อน น่าจะน่าจะดีกว่านะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวลงเลยดีไหมหมายถึงว่าปิดคลิปเลยดีไหมอ่ะดอกดอกนี้อีกดอกหนึ่งก็ได้ ดอกนี้ผมว่าขายได้อยู่ ผมอาจจะรับที่สามสิบเก้าอันต่อเก้าอันแบบเนี้ย แล้วเดี๋ยวผมเอาเก้าอันนะ มาขายอันละสี่จุดห้า สี่สิบจุดห้า ผมต้องซื้ออีก เอ่อสิบสามคูณสี่ ห้าสิบสอง ห้าสิบสอง บวกอีกเท่าไหร่วะ <laughs> สิบอ๋อสิบสองตรงๆนี่หว่า เมาแล้วอ่ะ สี่จุดสามสาม โอ้แล้ว สี่จุดหนึ่ง เลยเหรอ เออ มาดูด้วยนะเนี่ย สี่จุดสามสาม สิบสาม ชิ้น แปลว่าเขารับแค่ สิบสาม ชิ้น ถ้ามีคนขาย สิบสาม ชิ้นนี้ให้คนนี้ปุ๊บ ราคาตกไป สี่จุดหนึ่ง เลยนะ เออ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในข้อควรระวัง แต่ถ้ารับมาได้ปุ๊บ ผมว่าขายได้ สี่จุดห้า สี่จุดห้า น่าจะขายออกนะครับ เอ่อ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้คุณจะต้องหา rate ใหม่ เราอ้างอิง rate เขาไม่ได้อ่ะ เออ อ่ะ ก็ไอ้ก้อนเมื่อกี้มีคนกดขายให้เขาไปแล้วนะครับ ก็เหลือ สี่จุดหนึ่ง กับ สี่ แล้ว ไอ้ สี่จุดสามสาม มันหายไปละนะครับ ก็อย่าง อย่าง คืออย่างที่บอกนะ พอ สี่จุดสามสาม หาย เมื่อกี้มันเลยเป็น สี่จุดหนึ่ง เลย คือคุณก็ต้องมานั่งเช็คราคาตรงเนี้ยว่ามันมีคนไปรับอะไรพี่ลงพี่เลนหรือเปล่านะ ซึ่งอันนี้ผมจะมารับที่ rate สี่จุดสอง แทนนะครับ ซึ่งถ้าได้ ห้า อันจะขายได้ ยี่สิบสอง กำไรก็ใช้ได้อยู่ แต่ว่าเราจะต้องรับ เราจะขาย สี่จุดห้า ไปว่าเราต้องรับให้มันเป็นเลขคู่นะ ถ้า ห้า อันมันขายราคา สี่จุดห้า ไม่ได้ ก็ต้องเพิ่มไปอีกเท่าหนึ่งเป็น สี่สิบสอง ดี วาย นะครับ ก็จะขายได้ สิบ อัน สิบ อันคูณ สี่จุดห้า ก็ได้ สี่สิบห้า ดี วาย กำไร สาม ดี วาย จาก สี่สิบสอง ก็ไม่ ไม่ค่อยเยอะนะ เออ ไม่ค่อยเยอะ อ่า แต่ว่าก็ ก็ได้นะ เพราะว่าถือว่าเป็นสำหรับผมอ่ะ มันคือการกระจายความเสี่ยงกับเงินที่ผมจะไปลงหลายๆตัว ถ้าลงตัวเดียวแล้วมันชัวร์ ผมก็ลงตัวเดียวป่ะ แต่พอมันไม่ชัวร์ผมก็เลยต้องลงหลายๆตัวไง เออ อันนี้ อันนี้คือหลักการอย่างหนึ่งแล้วกัน อันนี้ผมต้องเผื่อ อันนี้ผมจะเผื่อ ดี วาย ไว้สำหรับพรุ่งนี้ละ เผื่อว่าราคามันไม่เป็นอย่างที่คิดนะครับ ราคามีการเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงบ้าบออะไร เราก็จะได้มีไม้สองไม้สามคอยรับลงมาเหมือนไอโอเมนตัวเนี้ยที่แบบหลังหักไปแล้วรอบนึงนะ หรือว่าพรุ่งนี้ราคาจะเปลี่ยนแปลง เพราะว่าจะบอกว่าราคาวิ่งมันจะวิ่งวันเสาร์อาทิตย์ค่อนข้างเยอะ แล้ววันจันทร์ราคาจะลง อังคารราคาจะลง วันพุธพฤหัสเริ่มขึ้นมาหน่อยนึง ศุกร์เสาร์ขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นวันที่ผมอัดคลิปอาจจะไม่ใช่วันที่ดีในการซื้อของ แต่เป็นวันที่ดีในการขายของอย่างที่เห็นเนาะว่าผมขายของออกหมดเลยนะครับ ในวันวันเสาร์นี้ วันเสาร์นะครับ วันเดียวคือแม่งออกหมดเลย จากที่ตั้งมาประมาณ สี่ห้า วัน เพิ่งมาออกวันนี้นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าคลิปนี้ทำมาเพื่อสำหรับคนที่ฟาร์มหอก แล้วมี ดี วาย สิ่งที่ผมอยากแนะนำคุณคือการมาลงทุน เพื่อที่ว่าคุณบิ้วต่อต่อไปจะไม่ต้องไปฟาร์มหอกใหม่เรื่อยๆ เออ เพราะว่าเนี่ยผมก็บิ้วตัวมาเรื่อยๆนะ ผมไม่ใช่ว่าผมไม่บิ้ว แต่ผมบิ้วตัวมาโดยที่เงินผมไม่ลดไง ผมก็เลยอยากมาแนะนำให้คุณฟังแล้วก็เอาไปใช้เอาไปดัดแปลงกันต่อ เพราะว่าถ้าทุกคนมาซื้อโซคอผมบอกไง ถ้าคุณมาอยู่ที่โซคอแบบผมมาอยู่ที่ Fracturing Orb แบบผมมาอยู่ที่โอเมนไม่กี่ตัวแบบผมเนี่ย เดี๋ยวราคามันก็จะเละเทะเหมือนหอกขาวนั่นแหละ ที่ลงคลิปไปแล้วก็ คุณไปตัดราคากัน อันนี้ผมไม่รู้ด้วยแหละ เพราะว่าหลังจากที่ผมลงคลิปผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ไปฟาร์ม เพราะผมจะทำคลิปนี้ต่อผมเลยไม่ได้ฟาร์ม ผมกลัว ดี วาย มันปนกันนะครับ โอเค ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ถ้ามีอะไรอยากอัปเดตอยากมาพูดคุยหรือว่าแบบ now ปัจจุบันที่คุณฟังคลิปณตอนเนี้ยผมทำอะไรอยู่ซื้ออะไรขายอะไรทำยังไงหาเงินยังไงคุณมาทำใน Discord ผมได้ ผมไม่ได้กักอะไรอยู่แล้ว ผมแค่ทำคลิปแล้วก็ลงตามวันที่มันต้องเป็นวันลงคลิป คือผมไม่ได้ลงทุกทุกวันไม่ได้ลงมั่วซั่ว ผมลงจันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์ห้าโมงเย็นพยายามจะไม่มั่ว มันอาจจะมีมั่วๆหลุดๆบ้าง ก็แล้วแต่วันแล้วแต่อาทิตย์เพราะว่าบางทีผมก็เมาเมามึนๆผมทำงานคนเดียวเนาะผมมาทำงานประจำอยู่แล้วผมก็ทำอัดคลิปเป็นงานอดิเรกแล้วผมก็เล่นเกม เล่นเกมเป็นหลักอัดคลิปเรื่องรอง โอเคปะมันก็จะแบบสับสับไปสับมาคือผมทำหลายอย่างมึนๆก็ขออภัยไปด้วยแล้วกันมีอะไรก็เข้า Discord มาถามกันได้เลยนะครับหรือว่าหลังไมค์ใน Facebook มาก็ได้นะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมบ๊ายบายเจอกันรอบหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดติดตามป่าไว้ด้วยนะครับ